มาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากันต่อนะครับกับรายการแกะดำครับช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นคำถามข้อที่สามกันแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับสองข้อแล้วนะครับยังไม่มีใครตอบถูกเลยนะครับยังศูนย์ต่อศูนย์กันอยู่เลยทีเดียวนะครับ
อ่าฮะ นี่ เอ่อเป็นการเข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่าครับ
ทำไมครับ
รายการเรานี่ต้องตอบถูกถึงจะได้คะแนนนะครับไม่ใช่ว่าใครตอบถูกก่อนแล้วแพ้ไม่ใช่นะครับ
เป็นโอกาสที่ทั้งสองท่านนะครับจะได้มาสะสมคะแนนกันแล้วนะครับยังไม่ได้กันเลยสักคะแนนเดียวนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาปลุกเซลล์สมองประลองปัญญากับคำถามข้อที่สามครับ
ครับ ครับ
ว่าวลิ้นมังกรกังหันนกไม้ไผ่จักจั่น กดครับ
อะไรอะไร
ย้อน มาถึงก่อนนะแต่ไม่กดนะ
โอเค
ข้อนี้เป็นข้อที่เรามีของมาให้ได้ชมกันด้วยนะครับเชิญวิเคราะห์กันด้านล่างได้เลยครับ
มาดูก่อนมาดูก่อนมาดูของก่อนมาดูของก่อน
อันนี้ก็คือโจทย์ของเรานะครับแต่เรายังมีคำใบ้มาฝากกันด้วยครับ
คำใบ้ของเราเนี่ยก็คือเล่น
ครับผม
เล่น
เล่น
เอาสิครับ ทีนี้คุณกระแตนะครับกดได้ก่อนนะครับทราบคำใบ้ของเราไปแล้วมีสิทธิ์ที่จะเลือกตอบเองหรือปล่อยแกะครับ
ตอบเองค่ะ
ตอบเอง
เชิญวิเคราะห์ได้เลยครับ
เชิญเลยครับ
คืออันนี้ต้องใช้ลมอ่ะ อันนี้ก็ใช้ลมเป่า อันนี้ก็ใช้ลม แล้วก็นี่ก็ใช้ลมเป่าใช่ไหม แล้วนี่ไม่ได้ใช้ลมเลยใช้เหวี่ยง จักรจั่นเป็นแกะดำค่ะ
โอ้โห
มันเป่ายังไงอ่ะ
วิเคราะห์ชัดเจนแล้วก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่าจักรจันทร์นะครับคือแกะดำแต่จะใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำครับ
ใช่แน่นอนอ่ะ
ใช่แกะดำหรือไม่ใช่แกะดำ จักรจันทร์ ใช่แกะดำ
จักจั่นเป็นของเล่นชิ้นเดียวจาก ห้า ชิ้นนี้ที่ไม่ต้องอาศัยลมในการเล่นครับ แต่จะใช้วิธีแกว่งลูกตุ้มให้หมุนเป็นวงกลม เชือกที่ผูกไว้ด้านในก็จะไปเสียดสีกับยางสน จึงทำให้เกิดเสียงออดออดคล้ายเสียงจักจั่นนั่นเองล่ะครับ ส่วนว่าวลิ้นมังกร กังหัน และนกไม้ไผ่ ล้วนเป็นของเล่นพื้นบ้านที่ต้องอาศัยลมในการเล่นทั้งสิ้นเลยล่ะครับ
นั่นคือการเล่นของเด็กๆอย่างหนึ่ง
เป็นการละเล่นง่ายๆเลยจริงๆนะไม่ต้องไปเสียเงินเยอะแยะมากมายนะครับ
และ ถูกต้องครับคือเด็กไทยเนี่ยมีของเล่นเยอะแยะมากมายอย่างเช่นดีดลูกแก้ว
ครับ
อ่า
อืม
นะครับผมเป่ากบ
อืม
หรือว่าถ้าบางที่เราเรียกเป่ายางวง
อ่า
เป่าหนังยาง
อืม
ตอนแรกหนูเกิดที่ปารีสแล้วก็คุณแม่เนี่ย
ครับ
คุณแม่อยากให้หนูเรียนรู้ชีวิตชนบทก็เลยส่งไปอยู่ที่โพธิ์ทอง เคยได้เป่ากบไหมครับ
เคยครับ
หนูเนี่ยแชมป์อำเภอโพธิ์ทองครับเป่ากบ
ถามจริง
มา
นี่เรื่องจริงเลยนะแล้วดูยังไงว่าใครแพ้ใครชนะครับ
ก็คือตัวที่แพ้เนี่ยจะต้องอยู่ข้างล่างและตัวที่ชนะจะต้องกลบอยู่ข้างบน
อ่า
อืมได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีดมะกอกหรือ
ใครเออใครแพ้
ดีประกอบ
ดีมากอก
อ่ะได้ครับ
อย่าใจร้อน
อ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ยัง
ยังยัง
ยังไม่เกย อันนี้ต้องเป่าให้ลมเนี่ยดันอันนี้แล้วตีกลับเบ๊ะ
โอ้โหอย่างนั้นเลย
ส่วนผม จะเป่าโดยว่าใช้ลมเนี่ยซ้อนใต้หนังยางมา
อ่า
แล้วก็ตีพลิกเกลียวสองรอบ ก็ตกลงไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่
ทีเดียวเลย
ทีเดียว
ลังกาลังกาหน้าลาวดอฟ โบ๊ะ
อะไรฮะ
กรอบ
อ๋อ
กรอบ โอ้โห โอ้โห โอ้ย
เดี๋ยวปิดเบรกเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยว
ตกลงตกลงเป็นแฟนคลับพี่ตั๊กปะเนี่ย
สรุปแล้วในที่สุดนะครับคะแนนของเราก็กระเตื้องมาแล้วนะครับโดยคุณกระแตนะครับผู้ท้าชิงของเรานำแล้วสามต่อศูนย์คะแนน การแข่งขันของเรายังไม่สิ้นสุดนะครับยังเหลืออีกสองข้อด้วยกันนะครับที่จะมาดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์กันแน่นะครับระหว่างแชมป์เก่าของเรานะครับนั่นก็คือคุณตั๊กบริบูรณ์นะครับหรือว่าจะเป็นผู้ท้าชิงที่แชมป์ใหม่นะครับคือคุณกระแตสุภักษรนั่นเองต้องติดตามกัน
แชมป์ใหม่
นะครับเพราะว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วอย่าลืมกลับมาเจอกับรายการแกะดำได้ใหม่นะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
มีคนหนึ่งที่พิเศษดูโดดเด่นกว่าใครทั้งเก๋ทั้งไกลน่าสนใจคือแกะดำดาดาดำดาดำเจ้าแกะ